สวัสดีครับ ช่องโทน Tonyang Channel ครับ มื้อนี้มาหาเก็บผักไส่ครับผม อยู่แถวเขื่อนครับ เขื่อนห้วยหลวงครับ เขื่อนห้วยหลวงครับ ผักไส่ก็หลายๆครับ ลองครับ ผักไส่ครับ เก็บไปแล้ววังย่านครับ วังใดๆหั่น เก็บไปแล้ว เห็นเลยงามงามครับ นี่มาเก็บเนี่ยครับ งามคักอีหลีเด้อครับ ยอดใหญ่ๆเลยครับ นะครับ ยอดใหญ่หลายครับ ผู้ใดสิมาเก็บไปขายก็มาเก็บเอาโลดครับนี่ บ่ได้หวงบ่ได้หยังครับ ผู้ใดสิมาเก็บก็มาเก็บเอาโลดครับนี่ ผักไส่ครับ มีแต่ผักไส่อย่างเดียวครับนี่ แถวนี้ครับ ผักไส่ครับ อยู่แถวข้างเขื่อนนี่ครับ ยอดใหญ่ๆครับ ผักไส่ เหยียบไปก็มีครับ ผู้ใดมักขมก็เก็บไปได้หลายครับ ผู้ใดมาจะเก็บไปขายก็มาเอาครับ เอาไว้แต่ออมใส่ปูใส่ปลาครับ ใส่เนื้อไปจั่งซั้นครับ ออมใส่เนื้อ แถวข้างเขื่อนครับ เขื่อน คนก็หาใส่มองครับ ใส่เบ็ดครับแถวนี้ แล้วก็มาใส่เบ็ดครับ ผักไส่ครับ หาเก็บผักเมือบ้านครับ กลับบ้าน นี่ครับผักไส่ เงินหลายคักครับ เอาพอเมือแกงเลยนะครับ เอาเมือหลายๆก็แกงกินบ่เบิดนะ มันขมพี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็บ่เอาครับ ผู้ใดมักก็เอาไปแน่ เอาไปหลายๆก็ขม เอาเมือหลายๆก็เสียดายของครับ เอาไปถิ่มบางเทื่อก็ได้ เอาพอประมาณนะครับ แค่นั้น ยอดมันงามครับ ใหญ่พร้อม นี่ครับ เอากำเดียวก็พอแล้วครับนี่ จะแม่นหลายคักครับ พวกผักตัวนี้ เอาฮอดผักตำนินเมือนะครับ ตำนินก็มีครับ โอ้ อันนี้หนามครับ ตาย้านครับ หนามผักหนามเนี่ยครับ มีเบิด ตั้งแต่ต้น ฮอดใบครับนี่ นะครับ คันบ่ใส่ รองเท้า เกิบนี่ โอ้ เหี่ยครับ กับ ปัก ดีขนาดนี้ครับนี่ แต่ย่างกายสิยังปักขาเนาะครับ นี่ครับ ทางตะบักใส่ไอ้ต่อยครับ นั่นก็เป็นคน มาแก่ท่อ มันรื้อท่อครับ มันก็มาหาเก็บผักนี่ครับ มันก็ผักเดิม ผักไส่ได้ครับ คันผู้ใดขายของก็ว่าแล้วครับ ขายพวกผักพวกนี้ครับ หลายคักครับ มีแต่ผักครับ มีในมันก็ไปปลูกไว้อยู่บ้านนะ กำลังครับ ปลูกไว้อยู่บ้าน บ่ได้มาเก็บยาก อยู่บ้านมันก็ปลูกไว้อยู่ กำลังขึ้นมา ขึ้นมาอยู่สี่ห้าต้นแล้ว เมือสองสามในแล้ว ในสุกมันนะ ในสุกมันครับ นี่นะครับ ในสุก เอาเมือไปกาอยู่บ้านนะ เพราะจั่งบ่ได้มา มันไกลเราจากบ้านนะ เมื่อกี้เรามาถ่ายคลิปซื่อๆครับ จั่งเห็น มันเครือตำนินครับ ตำลึง ตำนิน ก็หลายอยู่ครับนี่ แต่เครืองามๆ แก่ท่อกลับ ปลดสลัก ปลดน็อตออกครับ ยาวๆครับ 12 เมตรครับ แต่ละคัน ดึงลากมาได้ในน้ำมาขึ้นมาทางโคกเนี่ย แล้วนี่นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ Tonyang Channel นะครับพี่น้อง แค่นี้แหละครับ